กูจะไม่คิดให้มันวุ่นวายในชีวิต กูยังภูมิใจในสิ่งที่มีชีวิตส่วนตัวกูมีรีวิว แล้วพวกมึงไม่ต้องมาตอบกูทำมันแบบ infinity เปลี่ยนตัวเองแทบจะคนละคนก็พอสังคมไม่คน คนละหน
User joined your channel.
เฮ้ยพี่
ชีวิตจริงไม่ใช่ภาพยนตร์มากันเป็นสิ่ง
ว่าไงน้อง
ทำไรอ่ะ
เราทำมันแค่อารมณ์แค่อะไรก็ได้แต่กูแค่กังวลโซ
ก็ฟังเพลงแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยอ่ะฟาร์มไปเรื่อยเปื่อย
เป็นไมโครโฟนที่เดี๋ยวพูดกูยังยืนยัน
ไม่เบื่อเหรอ
มันก็เบื่อหน่อยอ่ะแล้วก็เลยต้องเปิดเพลงฟังนี่ไง
แม่งลมก็จะสู้เอาไปว่ากูจะไม่พูดละกัน
ผมมีเพลงจะร้องให้พี่ฟังด้วย
เอา
กูในวันนั้นกับวันนี้มันก็คนละ
จะร้องเพลงให้พี่ฟังเหรอ
ใช่
วันกูไม่สนใจคนที่อยู่คนละ
แต่แป๊บแป๊บพี่ปิดเพลงก่อน
ได้เลย
อ่ะมึงจะร้องเพลงอะไรวะน้อง
<coughs> โอ้ยโทษที
ทางแยกแต่ไกลของชายติด เข้ามาวันแรก ผมเจอกับน้าคนนั้น เอานมมาให้ บอกว่ากินได้อย่างนั้น ผมกินมันอย่างเมามัน เพื่อหวังจะเจอเพื่อนใหม่ ตอนคืนที่สามสองยามแก่ๆ ผมโดนรังแก จากคนที่ในห้องนั้น นึกว่าใจดี สุดท้ายเอ็งมันก็หวัง มันจ้องจะมากระทำ พอผมกินนมมันไป มันเข้ามาใกล้ถามจำได้ไหมนมนะนมนะ มันเข้ามาใกล้ แล้วพูดออกไปนมนะนมนะ ผมโดนมาแล้วนะจ๊ะอ่าฮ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 ะ
มึงไป
นมน้ำไหมพี่
ไปไปมึงไปร้องหน้าบ้านไปไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อโทษทีโทษทีครับ